ครับผมแมงทับภู ชาแนลนะครับ เขามาส่งอะไรกันนอนะฮะเนาะ
สถานที่
เทศบาลตำบลหัวนาคำนะฮะเนาะ เขามาส่งเผยกันเร็ว
งอไป
สารส้มสารส้ม
สารส้มนะฮะเนาะก็มาสายๆนิดนึงนะฮะ อ่า นี่นะครับ เป็นถุงเลยนะฮะ
คอรีนมีอยู่ครับเนี่ย
สาม
ฮะคอรีนมีบ่
สามกระสอบนะฮะเนาะ
คอรีนกับสิคอรีนกับสิมัดแต่เด้
จักแล้วเพิ่นบ่ว่างเลยมั้ย
เอาบอกเราไปทั้งคอรีนทั้งสารส้ม
อ่า
จักแล้วเพิ่นเขียนไปแต่สารสม
นี่ก็มีเก้าอี้ด้วยนะฮะเนาะ
บ่ยากดอกเดี๋ยวบรรลุกัน
อ่า
ต้นจากต้นป่า
สี่กระสอบนะฮะหกกระสอบนะฮะเขาไว้ไว้เขาไว้ข้างเรือนี่คุณดู
แล้วมันก็ฝาเลย
อืมนะฮะเขาจะเอาลงในประปาเลย
ทำถึง
อ๋อ
เตอร์บันนี้ก็ดีเดี๋ยวนี้ถึง
สารส้มมันก็คลอรีนด้วยนะฮะ
เนี่ย
อ่านะฮะ
เอาไปเที่ยวไปสอบหนึ่ง
เขาเยอะ
นี่นะฮะ
เอาอันนั้น เอาว่าหวานอ้าหมามันมา
เนี่ยเร็ว
มันจะเหยาะคนจะได้หมา
อืม
ไปเพื่อมา
อืมก็แบกมานะฮะ เราไปดูกันเลยนะฮะ
ได้ไหม
ไปไปเอาไปเอาไปช่วยเขา สู้แต่หยา
อ่านะฮะ กี่สอบเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด อ่า นี่นะครับ ศูนย์ประปาบ้านหนองท่มนะฮะเนาะ ก็จะเอาไว้ตรงนี้นะฮะ เอฟ ซี หลายสอบอยู่ เดี๋ยวเขาไปดูกันเลยนะ เอฟ ซี ถังน้ำ อ๋อ มันเป็นโรงนะฮะเนาะโรงเก็บอะไรต่างๆนะครับ สารส้มอะไรต่างๆนะฮะเนาะ อ่านะฮะอันนี้ห้องอันนี้ห้องอะไร นะครับจุดวัดมิเตอร์นะฮะอีกห้องหนึ่งก็คือห้องเครื่องจักรนะฮะเนาะนี่นะฮะ อ่านะครับ ห้องอ่าประปาของหมู่บ้านหนองท่มนะฮะเนาะอ่า นะฮะ เขาก็พนักงานเขาก็แบกมาไว้ หนักเลยนะฮะเนาะเปิดประตูให้เขาก่อน กว้างนะ เนาะนี่นะฮะ ก็แบกมานะฮะ ก็ฝนนะฮะ ฝนหนักอยู่นะฮะเนาะ อืมนะฮะ หนักนะฮะเนาะ นี่นะครับ ก็วางนะครับเนาะ หมดแล้วครับเนี่ย
เหลือสองสอบสามสอบ
สามสอบนะฮะ นะฮะ ก็เหลือประมาณสามสอบนะฮะ หนัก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  ก็เหลือสอบสุดท้ายนะฮะเนาะ นะครับจำนวน กี่กระสอบประมาณสิบกว่ากระสอบนะฮะเนาะ อ่าแล้วก็จะมีคลอรีนด้วยนะฮะเนาะ อ่านั่นคือศูนย์อ่า อ่า ประปาบ้านหนองท่มนะฮะตอน นี้ก็เรือสอบสุดท้ายแล้ว นี่นะฮะ อืมฮะ หมดแล้วนะฮะ หมดนะฮะ อ่านะครับก็หมดแล้วนะฮะเนาะ เสร็จเรียบร้อยนะฮะเนาะ เทศบาลตำบลหัวนาคำนะฮะ ได้มาส่งคลอรีนกับอา สารส้มนะฮะ อืม
โอ้ยกับมาจ้าเพื่อนอะไรมาขนของกันไปเว้ย
อืมนะฮะ
ยัง ไม่ได้ยังกัน
ก็จบแล้วนะฮะ
มีมีมีตัวจังซี่ไหมลุง
ได้โต๊ะแค่เอ็มร้อยสองขวด
ได้ได้บ่มีตัวใหญ่กว่านี้ไหมสรุ่นสามนิ้ว
ไปหาบอกลูก
ก็มี
มันจะสองครับ
ประปาอุปกรณ์ต่างๆนะฮะเอฟ
ต่อสองต่อสาม
ซี
ต่อสองนะอยู่หัน
แม่นบ่อันนี้เท่าไหร่จะว่า
สอง
บ่มีบ่มีอันนี้น้อย
ใหญ่ก็นี่บ่
ใหญ่กว่านี้
ใหญ่ก็นี่กะอยู่เทศบาลพุ่นแล้ว
บ่มีเลยบ่
เทศบาลตำบลหัวนาคำนะครับ อ่า
บ่มีแล้วนี่
นะ จะจัดเก็บอุปกรณ์นะครับ กลับเทศบาลนะฮะ
ลูกพี่บอก
คุณบุญแล้ว
ลูกพี่ เทศบาลแล้วก็ตัวส่งมัน
นะฮะเนาะ ก็ ก็มีสายประปานะครับท่อประปานะครับอุปกรณ์ต่างๆนะฮะเนาะ
กินหลายกว่านี้
อ่านะฮะเนาะ
เกินนี้นะ
ต่อตรงนะเขาเขาที่ต่อปะน้ำประปานะ
เลี้ยเอามาส่งซื่อ
เอามาส่งเฉยๆนะฮะ
สารส้มมันส่ง
สารส้มนะฮะเนาะ แล้วท่อประปาเนี่ยเขาจะจะติดกันเลย
มีอยู่ต่อตรงอยู่หั่น
ฮะ
ท่อประปาเนี่ยเขาติดติดกันเลย
เดี๋ยวเขาของสร้างเขาเขาติดรถเขาไว้ซื้อ
อืมนะฮะเนาะ
ที่บอกต้องอินไว้นะมีแต่ตัวตกตัวขายบ่มีโอเค
นี่นะครับท่อประปานะฮะก็ซื้อไปแล้วนะฮะเนาะ
โอ้ยเนาะ
อืม อันนี้ครับ ที่เบอร์แบบนี้นะ
เบอร์ครับ
เบอร์
ซื้ออะไรอีก
ซื้ออะไรรถเนาะ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็กลับแล้วนะฮะ จบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะฮะแมงทับภู ชาแนลนะครับผม ขอบคุณนะครับผมก็ออกไปแล้วนะครับผมเนาะ อ่านะครับถ้าใคร กันนะเข้าอย่าลืมเข้ามาดูนะเข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม